นี่วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดไร่ทุ่งนะครับ นี่หันไปมองข้างหลังดิเห็นวัดถ้ำเสือเลย
อ่า
โอ้ไม่ใช่ปราสาทบีมคือวัดถ้ำเสือ มาเดี๋ยวเข้าไปนั่งกินกันครับ
น้ำด้วยมีสะพาน
ฮะ อ๋อตรงนี้ติดริมคลองไหนนกไหนนก
ตามไปได้ไปแล้วเมื่อกี้ตอนแรกอะขาว
เหรอ บรรยากาศดี
ไปดูก็ไป
บีมเหมือนเขาปล่อยน้ำเข้านาเลยอะ อุ้ย <laughs> สะพานโค้งสะพานโค้ง พออยู่ข้างบนเห็นวิวภูเขาเลย โอ้ดูดิบรรยากาศหลังร้านเห็นภูเขาเลยครับทุกคน
นี่นายังไม่ดีนะเขาเกี่ยว
ไป เขาไปสั่งอาหารกัน นี่บรรยากาศร้านเขาติดทุ่งนาติดลำธาร แหม เรานั่งตรงนี้ครับเราสั่งอาหารมาแล้ว น้ำดื่มบริการตัวเองนะครับ นี่เมนูเขาเยอะมากเลยนะครับ มาแล้วครับนี่ของแม่บีมีข่าวน้ำ ของบีมบะหมี่น้ำเหมือนกันกับของพี่นาวา
กินกัน
อ้าว นี่ เรา พามากอะยะอีทมาด้วย นี่ของแม่บะหมี่แห้ง ยะอีทบะหมี่น้ำอ้าวกิน นี่ป๋าสั่งเป็ดพะโล้สับมาครึ่งตัวด้วย นี่ถ้าใครสั่งธรรมดาก็จะอันละ20 บาทนะก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่แต่เราสั่งพิเศษมา
สิ กินเกี๊ยวอ่ะกินเกี๊ยว
เอาเปล่านะวาเกียว
นี่
อ๋อเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยเหรอเกี๊ยวกรอบเกี๊ยวกรอบ
อืม
ดีไหม
อร่อย ค่อยพูด
กินครับ
ต้องบอกเด็ก เออบอกเลยว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายได้เอายาให้กินอร่อยไหมครับ อร่อย ไหนแม่ชิมหน่อย
เต็มปากแล้วนะ เอากินกินกิน
อืม
โอ้เด็กๆกินกันใหญ่เลยครับ โอ้ เป็ดน้องเบลิ่มเลย
น้องเป็ดไร้ทุ่งใช่ไหม
ใช่เป็ดไร้ทุ่ง เป็นไงเปื่อยปะ ม
อืมี
เบิ้ลแน่เลยอ่ะเขาดูนะ <laughs> โอ้เนื้อเปื่อยๆเลย
พี่นานาก็ จิ้มซีฟู้ดครับ
จิ้มเข้าไปซีฟู้ดเอา เอากัดตะเกียบ ดีไหม บีมเนี่ยป๋าสั่งเป็ด เปล่าๆมาให้
Very good
ค่าเสียหาย270 บาทถูกมาก นี่ เป็ดสับเราสั่งมาครึ่งตัว70 บาทเองอะ เมนูอาหาร ถูกจริง ใครมาแถววัดถ้ำเสืออย่าลืมแวะเข้ามากินครับ ไป
เป็ดตับอร่อยนะ
เป็ดสับอร่อยน้ำจิ้มแซ่บ